ด่วนที่สุดครับคุณผู้ฟัง ข่าวที่ทำให้ทั้งประเทศสั่นสะเทือน ทักษิณชินวัตรอดีตนายกผู้มากบารมี บินออกนอกประเทศไปแล้ว ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด บินด่วน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเขาจะไปตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์ แต่สุดท้ายปลายทางกลับกลายเป็นดูไบ โห แรงไหมครับ เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือภาพสะท้อนของคำว่าอำนาจแบบชัดๆ ถามตรงๆ ถ้าเป็นคนธรรมดาจะมีสิทธิ์หลอกตม.แล้วเปลี่ยนเส้นทางได้ขนาดนี้ไหม คำตอบคือไม่มีทางเด็ดขาด แต่ทำไมทักษิณทำได้ นี่คือคำถามที่คนไทยทั้งประเทศต้องการคำตอบ คุณผู้ฟังครับ รายละเอียดเบื้องต้นชี้ว่าเขาอ้างเรื่องสุขภาพเพื่อให้เดินทางออกจากประเทศไทยได้ แต่พอออกนอกประเทศจริงๆ กลับตรงไปยังดูไบ เมืองที่เขาใช้เป็นฐานมาตลอดเกือบ ยี่สิบ ปี ทั้งทำธุรกิจ ทั้งขับเคลื่อนการเมือง และหลบแรงกดดันจากบ้านเกิด นี่มันไม่ใช่แค่การเดินทางธรรมดา แต่มันคือเกมอำนาจที่ทำให้ทั้งประเทศตั้งคำถามว่ากฎหมายไทยคุมใครได้จริง หรือกฎหมายไทยแพ้ต่อคำว่าทักษิณ โห แค่เปิดเรื่องก็เจ็บจี๊ดเลยใช่ไหมครับ เพราะนี่คือการตอกย้ำชัดๆว่าประเทศเรายังอยู่ใต้เงาของคนไม่กี่คน ที่สามารถเดินเหนือกติกาได้ง่ายๆ นี่คือหมัดแรกของคลิปครับ ข่าวใหญ่ที่คนไทยทั้งประเทศต้องจับตา ทักษิณชินวัตรบินด่วน หลอกไปตรวจสุขภาพ แต่ปลายทางคือดูไบ บ้านหลังที่สองที่แท้จริงของเขา คุณผู้ฟังครับ ถ้าพูดกันตรงๆ การบินไปดูไบครั้งนี้ของทักษิณมันไม่ใช่ทริปธรรมดาแน่นอน ถามหน่อย ถ้าอยากตรวจสุขภาพจริงๆ ทำไมไม่เลือกสิงคโปร์ ประเทศที่ขึ้นชื่อด้านการแพทย์ระดับโลก สะดวก ใกล้ และไม่ต้องอธิบายเยอะ แต่กลับเลือกบินอ้อมไปดูไบที่อยู่ไกลกว่า แถมไม่ใช่ศูนย์กลางการแพทย์แบบที่สิงคโปร์เป็น มันฟ้องชัดเลยว่าเหตุผลเรื่องสุขภาพมันแค่ฉากบังหน้า โห คำถามนี้มันแทงใจดำเลยใช่ไหมครับ คุณผู้ฟังหลายคนคงรู้แล้วว่าดูไบคือฐานใหญ่ของทักษิณมานานเกือบ ยี่สิบ ปี ที่นั่นคือเมืองที่เขารู้จักดี มีเครือข่ายธุรกิจและการเงินที่เขาใช้เป็นเครื่องมือ และที่สำคัญที่สุดคือมันคือบ้านหลังที่สองที่เขารู้สึกปลอดภัย พูดง่ายๆเลยครับ ดูไบคือที่ที่ทักษิณหายใจเต็มปอดได้ โดยไม่ต้องหวาดระแวงเหมือนอยู่ในไทย นักวิเคราะห์หลายสำนักชี้ว่าการไปดูไบครั้งนี้ไม่ใช่การรักษาโรค แต่คือการกลับไปจัดวางหมากทางการเมือง เจอเครือข่าย เจอเพื่อนเก่า และอาจจะเป็นเวทีลับสำหรับวางกลยุทธ์ต่ออนาคตการเมืองไทยด้วยซ้ำ ถามตรงๆ ถ้าคุณมีคดีติดตัว คุณจะกล้าออกนอกประเทศแบบนี้ไหม แต่ทักษิณทำได้ และทำได้อย่างเปิดเผยด้วย นี่แหละครับ คือความไม่ธรรมดาของการเดินทางครั้งนี้ มันไม่ใช่ทริปสุขภาพ แต่คือทริปอำนาจที่ทั้งประเทศต้องจับตา โห ฟังแล้วมันยิ่งชัดเลยใช่ไหมครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวการเดินทาง แต่คือเกมการเมืองที่ซ่อนอยู่หลังฉาก คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่คนไทยโกรธและขาดใจมากที่สุดในข่าวนี้ก็คือ กฎหมายไทยแท้จริงแล้วศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
ถามตรงๆเลย ถ้าเป็นประชาชนธรรมดา มีคดีติดตัว จะได้สิทธิ์บินออกนอกประเทศง่ายๆ แบบนี้ไหม คำตอบคือไม่มีทาง แต่ทำไมทักษิณทำได้ โห นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าอำนาจเหนือกฎหมาย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้คนทั้งประเทศตั้งคำถามกับระบบยุติธรรม ว่าแท้จริงแล้วมันใช้กับทุกคนเท่ากันจริงหรือไม่ คุณผู้ฟังลองคิดภาพนะ ตม.ที่ปกติจะเข้มงวดกับคนธรรมดาแทบทุกขั้นตอน แต่กรณีนี้กลับปล่อยผ่านอย่างง่ายดาย ทั้งที่ข้อมูลปลายทางไม่ตรงกับที่แจ้งไว้ตั้งแต่แรก ถามหน่อย มันคือความผิดพลาดของระบบ หรือคือการรู้กันเงียบๆว่าห้ามแตะต้อง สิ่งที่ตามมาคือเสียงวิจารณ์หนักมากในสังคม ตม.ทำงานยังไง ปล่อยให้เบี่ยงเส้นทางได้ หน่วยงานความมั่นคงไม่รู้จริงๆ หรือรู้แต่ไม่กล้าแตะ หรือจริงๆ ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่เลือกเงียบ เพราะนี่คือทักษิณ โห ฟังแล้วมันเจ็บจี๊ดเลยใช่ไหมครับ นี่คือการตอกย้ำชัดๆว่าอำนาจในประเทศไทยยังคงใหญ่กว่ากฎหมาย และคนไทยทั้งประเทศก็ได้เห็นภาพตรงหน้า กฎหมายอาจเข้มงวดกับประชาชนธรรมดา แต่พอเจอคนที่มีอำนาจล้นฟ้า กฎหมายกลับกลายเป็นเส้นด้ายบางๆ ที่ขาดได้ในพริบตา คุณผู้ฟังครับ เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่ข่าวทักษิณบินไปต่างประเทศ แต่มันคือการสะท้อนว่าประเทศนี้ยังติดกับดักสองมาตรฐานที่ไม่มีวันหาย คุณผู้ฟังครับ เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่ข่าวคนคนหนึ่งบินไปต่างประเทศ แต่คือบทเรียนครั้งใหญ่ของทั้งประเทศ หนึ่ง มันตอกย้ำว่ากฎหมายไทยกำลังถูกทดสอบอย่างหนัก ประชาชนเห็นภาพชัดว่ากฎหมายอาจศักดิ์สิทธิ์กับบางคน แต่ไม่ใช่ทุกคน โห ฟังแล้วมันขมขื่นใช่ไหมครับ เพราะสิ่งที่ควรเป็นหลักยึดของประเทศกลับถูกบิดเบี้ยวด้วยอำนาจ สอง มันโยนคำถามกลับไปที่รัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคงว่า คุณทำงานเพื่อประชาชน หรือทำงานเพื่อคนมีอำนาจไม่กี่คนกันแน่ ถ้าเรื่องใหญ่ระดับนี้ยังควบคุมไม่ได้ แล้วเรื่องเล็กๆของประชาชนธรรมดาจะเหลือความมั่นใจแค่ไหน สาม มันเปิดโปงให้คนไทยเห็นว่า ประเทศนี้ยังติดอยู่ในวังวนเดิมๆที่บางคนเดินเหนือกฎหมายได้ โดยไม่มีใครกล้าแตะต้อง ถามตรงๆ แบบนี้เราจะยังเรียกตัวเองว่าเป็นนิติรัฐได้จริงหรือ คุณผู้ฟังครับ เหตุการณ์นี้เหมือนสาดกระจกใส่หน้าคนไทยทั้งประเทศ ให้เราเห็นชัดว่าเรายังอยู่ในสังคมที่อำนาจคือกฎ ไม่ใช่กฎหมาย และนี่คือหมัดปิดท้าย อำนาจ ทักษิณชินวัตรบินด่วน หลอกทั้งประเทศว่าจะไปตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์ แต่สุดท้ายปลายทางคือดูไบ บ้านหลังที่สองที่แท้จริงของเขา เกมนี้ใครแพ้ ไม่ใช่แค่กฎหมายไทย แต่คือศรัทธาของประชาชนทั้งประเทศ
คุณผู้ฟังครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ ผมอยากชวนทุกคนลองถามตัวเองอีกครั้ง เหตุการณ์ทักษิณบินไปดูไบ มันสะท้อนอะไรกับสังคมไทยกันแน่ เพราะนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ไม่ใช่ข่าวซุบซิบ แต่มันคือภาพจริงของโครงสร้างประเทศที่กำลังถูกเปิดโปงตรงหน้า ลองคิดดูครับ คนธรรมดาทุกคนที่มีคดีติดตัว ต่อให้คดีเล็กๆ ก็แทบจะเดินออกนอกประเทศไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่สำหรับคนบางคนที่ชื่อทักษิณชินวัตรกลับสามารถบินออกไปได้ง่ายๆ ด้วยข้ออ้างเรื่องสุขภาพ ทั้งๆที่ปลายทางคือดูไบบ้านหลังที่สอง โห ถามหน่อยครับ แบบนี้กฎหมายไทยยังศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงหรือ คุณผู้ฟังครับ บางคนอาจบอกว่าเอาน่ะ เรื่องเล็ก แต่จริงๆ มันไม่เล็กเลย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ประชาชนรู้สึกสิ้นหวังกับระบบยุติธรรม และสิ้นศรัทธากับคำว่าความยุติธรรมในประเทศนี้ นี่แหละครับคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด เมื่อกฎหมายกลายเป็นเส้นด้ายที่ขาดได้ง่าย ๆ ถ้าเจอกับอำนาจ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากย้ำให้เห็นภาพอีกชัดๆว่า ถ้าเป็นคนธรรมดา คงติดคุกหรือติดด่านตั้งแต่สนามบิน แต่ทักษิณกลับบินไปนั่งจิบกาแฟที่ดูไบได้อย่างสบายใจ และที่เจ็บที่สุดคือ ทุกหน่วยงานรัฐทำเหมือนไม่รู้ ไม่เห็น ไม่ได้ยิน ถามตรงๆ แบบนี้ยังกล้าเรียกตัวเองว่าผู้พิทักษ์กฎหมายได้อยู่ไหม โห มันเจ็บจริงๆครับ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ได้ทำให้ทักษิณเสียหายเท่าไหร่หรอกครับ เพราะเขามีที่ยืน มีที่ไป มีฐานที่มั่นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เสียหายที่สุดคือศรัทธาของประชาชนที่มีต่อระบบประเทศนี้ และนี่แหละครับ คือหมัดสุดท้าย ประเทศไทยกำลังถูกสอนบทเรียนครั้งใหญ่ว่าอำนาจที่ไม่ถูกตรวจสอบ สามารถเดินเหนือกฎหมายได้อย่างหน้าตาเฉย และกฎหมายที่ควรเป็นหลักสุดท้ายของสังคม กลับกลายเป็นแค่เส้นด้ายบางๆ ที่ถูกตัดขาดด้วยอำนาจเพียงเสี้ยววินาที คุณผู้ฟังครับ ถ้าสังคมยังยอมรับภาพแบบนี้ ประเทศไทยจะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้าได้เลย เพราะเราไม่ได้แพ้ที่กฎหมาย แต่เราแพ้ที่กฎหมายไม่เท่ากัน และนี่คือความจริงที่เจ็บที่สุด